รถเยอะมาก
ไปร้าน
เจ้าถิ่นนอนถึงที่
นอนขายของกันเหรอ วันนี้เราก็จะเดินทางไปหาวัตถุดิบเนาะมาทำกับข้าวกันว่ามีอะไรบ้าง เราจะไปดูปลานิลมีไหม นี้เราก็จะถึง ไปทางตลาด
ใกล้ถึงตลาดแล้ว
แต่ว่าไม่ไกลไม่ไกลอ่ะ
รถเยอะมาก
ไปร้านลงก่อน
ตัวปลาตายตัวปลาเป็นสอง
อ่ะเอาหมดเลยอ่ะ เอาไปลงคลิป
โหเจ้าถิ่นนอนถึงที่
นอนขายของกันเหรอ
นอนเฝ้าร้าน
พริกอะไรเนี่ย มันเผ็ดไหม เผ็ดค่ะ โอเค เขาเรียกพริกโหดแต่มันสุก
ซื้อปลาทูแมวกันนะคะ มาดูขนมกันก่อน
นี่ขนมอะไรอ่ะอะไร เปี๊ยะ ถั่วมัน ชอบถั่วก็ต้อง
ปลาทูแมวนะคะ
ปลาทูแมว อ๋อ อะไรคะ
เราซื้อน้ำตาลปี๊บไปนิดนึง
ใหญ่60ตัวใหญ่
แค่นี้เขาก็ขายของกัน ตอนนี้เราก็จะ เดินทางกลับบ้าน กันแล้ว ซื้อของเสร็จแล้วก็ประมาณนี้
อันนี้เราก็ได้ปลานิลมา3ตัว พริกปลาทูแมว แล้วก็น้ำมันพืช เพื่อจะทำอาหารกันวันนี้